สสวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบุญยากรชำนาญงานอยู่ชั้นป สองเลขที่ครับครับจะมาอ่านมานะมานีวันที่ยี่สิบเอ็ดครับวันเสาร์ต้น
ดีดี
วันเสาร์ต้นเดือนกรกฎาคมวีระนั้นเพื่อน
วีระอะไร
วีระ นัดเพื่อนเพื่อนไปเที่ยวบึงที่อยู่ไม่ห่างจากบ้านของเขา ของเขามากนักมานะมานีปิติสมคิดดวงแก้วและชูใจก็ไปเที่ยวด้วย เด็กๆเดินผ่าน ทุ่งนาเห็นนก เอี้ยงหลายตัวเกาะอยู่บนหลังคา
บนหลังอะไร
บนหลังควาย ชูใจเห็นนก เอี้ยงแล้วก็อยาก เห็น นกยูง บ้างเพราะเคยเห็นแต่ รูปในหนังสือปิติเห็น กอไผ่จึง บอกว่า ถ้ามี มี ถ้ามีมี ถ้ามีมีด
ถ้ามีอะไร
จะตัด ต้น จะตัดไม้ไผ่ ไปทำว่าว ดวงแก้ว ว่าจะเอาไปทำ ข้าว หนามข้าวหลาม
ข้าวอะไร
สมคิด บอกว่าจะเอา ไปทำหลัง
อืม
ไปทำกะ
ทำอะไร
จะไป ไปทำ กังหัน วีระว่าจะเอาไปทำ ด้ามมีด เด็กๆเดินคุยกัน ไปจน
จีข้างล่างจีข้างล่าง
เด็กๆเดินคุยกันไป จนถึงริมบึง วีระบอกว่า เมื่อก่อนวีที่ริม บึงมีต้นไม้มากมายแต่ถูกตัด ไป ใช้ ต้นไม้ต้นสูงสูง
ไปใช้
ไปใช้ และ เผา ท้า ท้า
เผาอะไร
เผา ถ่านจน เกือบ หมด จึงมีแต่ต้นไม้เตี้ยเตี้ยเหมือเหลือ ต้น สูงสูงอีกไม่มากนักบางต้นมี ตา ฝากมานี่ มองเห็นดอก ดอก
ดออกอ
ดอก กล้วย ไม้สีสวย จึงบอกปีติขึ้นไป เอามาให้หน่อย เอามาให้ มานะบอกว่า ปล่อย ให้ดอกกล้วย ไม้อยู่บนต้นไม้ดีกว่า คนอื่น จะ ได้ดูบ้าง ปิติ ว่าเขาขึ้นไป
ขึ้น
ขึ้นไม่ได้ เพราะกลัว ตก และ เข็ด ที่เจอ ที่ไปเจอผึ้ง เหมือนตอนที่เขา
เขา
เขาขึ้น ต้นไม้ จะเอาหลังนก
จะเอาอะไร
จะเอารังนก เด็กๆพากันมานั่งพัก ที่ต้นไม้ ริมบึง น้ำใส
น้ำอะไร
น้ำในบึง แห้งเกือบหมด เพราะ ตั้งแต่ เดือนมิถุนายน มีฝนตก เพียงเล็กน้อย ริมบึง บางแห่งน้ำแห้ง เกือบเป็นโคลนเกือบเป็นโคลน มานะมองเห็นปลา ดุ
อืม
ดิดดิ้นอยู่ จึงชวนเพื่อนเพื่อนลงมา
อืม จึงชวนอะไร
จึง ช่วย
จึงชวน
จึงชวนเพื่อนลงมา จับปลา เด็กผู้หญิง กลัวเปื้อน โคลนไม่มีน้ำล้าง และไม่มี ผ้า ผัด <coughs> ขอนั่งดูอยู่ใต้ต้นไม้ สวย
ส่วน
ส่วนเด็กผู้หญิง
ส่วนเด็กผู้
ส่วนเด็กผู้ชาย ลงไปจับปลา กันอย่าง สนุกสนาน มานะ จับปลา ช่อนได้ สมคิด จับปลา หมอได้ แต่ ปลาดุก ไม่มีใครจับ ต้องให้ วีระจับ วีระจับปลาเก่งมาก เพราะ เคยจับ อยู่ บ่อยๆ อีอี จับได้ แต่ปลาตัวเล็กๆจูใจ บอกว่า
บอกอะไร
จูใจบอกให้ปิติเอาไปปล่อย ให้
ใน
ใน คู ข้างบ้านเพราะ มันยังตัวอยู่ตัวเล็กอยู่
ในตัว
เพราะมัน ยังเล็กอยู่ อีอี ถ้าปล่อย ในคูเดี๋ยวน้ำ แห้งมันก็จะได้ เอาไปปล่อย ในแม่น้ำดีกว่า มานี รู้สึก ร้อน และหิวมากเพราะเวลา ใกล้ จะเที่ยงแล้ว จึงชวนมามานะ กลับบ้าน เด็กเด็กเด็กผู้ชาย ทั้งหมด จึงขึ้นมาจากบึง ตอนเดินกลับบ้านวีระ เล่าให้เพื่อนเพื่อนฟังว่า เมื่อปีหลาย
เมื่อปีอะไร
เมื่อปี ลาย
บีกอลออายอ
กาย เมื่อปีกาย น้ำในบึงมีมาก และลึก นอกจากมีปลา มาก แล้วยังมีกบ และเต่า อีก ด้วย แต่ปีนี้ฝนไม่ค่อยตก
ไม่ค่อย
ฝนไม่ค่อย ค่อย ตก จึง มีน้ำน้อย ปลาก็น้อยด้วยกบและเต่าไม่มีเลย ฝนตกน้อย อาจจะ อาจเป็นเพราะ คนตัดต้นไม้มาก หรือ ไฟ ไม่พอ ไม่
อืม ทำ
ทำให้ฝนไม่
ต้น
ต้นไม้ตาย เหมือนที่ครูสอน นอกจากจะ
อืม เหมือนที่ครูสอน
เหมือนที่ครูสอนก็ได้ มานะพูดต่อ นอก นอกนอกจากจะ มีปลาน้อยเลี้ยวคนหนึ่ง จับปลา ต่อไป
ปลาจับปลาอะไร
จับปลา มากขึ้น ไม่เหลือทั้งตัวเล็กตัวน้อย ถ้าจับอย่างนี้ ต่อไป เราคงจะไม่มีปลากินอีก จู จูใจพูด ก่อนจะ แยกกันก็เขา
เข้า
เข้าบ้าน แบบฝึก ฝึก ผันคำ จ้าดิน
อืม
ดิ้น ด้ามเต่า เอี้ย บ่อ เอี้ยง อ้อย
อออนออนออนเอก
อ่อน ฝึกอ่านคำที่ใช้สระเอีย เบียเสียเมีย เลีย เตียงเสียง เพียงเลี่ยง เตียนเหียนเทียน เลียน เบียดเขียด เทียบ เกียด เทียบเปรียบเทียบ
เทียบอะไร
เทียบ เรียบ เคียวเจียว ฝึกอ่านคำที่มีกอ กาสะกด
อืม
แม่กง
กอไก่ มีกอสะกด
มีกอสะกด แม่กง
แม่กก
กก แม่กก ลากฝากบวก พวกซัก ฟัก ปัก เรียกเปียก ฟูก ลูกหอก ตอก ยอกชอก แตก
ยอกอะไรนี่
โยก
ไอโยไอนี่อะไร
โยก ทูก เย่
ยอเอกอ
แยก แบกลึกดึก
ตออึกอ
ดึก ดึก
ฝึกอ่านคำ
ฝึกอ่านคำที่มี
ลอควบกล้ำ
ลอ ลอลิงควบกล้ำ กายกลัวไต ตับ เกลียด เค
ขอรอเอา
เครียด เขา เขาเขา
ขอรอเอา เขลา
เขา เขา
เขลา
เขา
อืม
ขลาด
คลาด
ขลาด
คลาด
คลาด
ขอรอโองอ
โคก
โขลง
โคก
โขลง
โขง คลิปคลิม
ขอรอ ควบกล้ำ
อ๋อคลิป คุย
คลิป
คุย โคน เคลื่อน คลุม เคลือบ คล้าย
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 ลอลิงไม่ใช่รอเรือ
ปลาย
ปอลออายอ
ปลาย
ลาย
ปลาย เปลี่ยน เปลี่ยน ปล่อยปลอม
บอ
ปลิว ปลด พลูพลัด
อืม
พลัน พลูพัน พริก
พอพอลออีกอ
พิษ พริก
พอลอเออกอพอรอเอองอ
เพลง เพลิง พลอย พลิ พลิ แขวน
พอลอเอ
แผล
พอลอเออ
เผลอ แผง พระ อ่านและจำเป็นคำกรกฎาคมอ่านว่ากรกฎาคม สนุกสนานอ่านว่าสนุกสนาน ฝึกอ่าน ห่างเปีย
อืม
หางเปีย เสียใจไม่เปียก เรียกกลับจับเครื่อง
จับอะไร
จับ เคี่ยว
อืมไม่มี
จับเคี่ยว เจียวไก่ ไก่ ลิบ หยิบเจียนเรียนรู้ เขียนครู คูน้ำทำว่าว เรื่องนก
อืม
เลี้ยงนกเอี้ยง เที่ยงวันนี้ ที่ไฟไหม้ ที่ไฟไหม้ ให้กล้วยไม้ ได้มากมายลายเป็น
อืม
ลายเป็น
กอลออายอ
กลายเป็นกบ กาฝากเป็น พืชชนิดหนึ่งฉันจะไปตัด ไม้ไผ่มาทำข้าวหลาม ปลาหมอคาง
อืม
ปลาหมอปลาจ้อน และปลาดุกอาศัยอยู่อาศัยอยู่
อืม
ในแม่น้ำลำคลองของครับ